สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่งท่งเบิ่งทาครับ หลังจากเอาเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าแล้วพี่น้อง มันมืดจักหน่อยพี่น้อง หามุมก่อน เลาะเบิ่งผักเบิ่งมีครับ ปลูกไว้มันเป็นยังไงพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นเล้าแล้วครับ ครับ ย่างไปเลาะเบิ่งบักแตงบักถั่วพี่น้อง สิยั่งบ่ครับ บรรยากาศร่ม ร่มครับพี่น้อง มื้อนี้ ร่มว่อยๆ ครับ ครับ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บักถั่วปลูกไว้ครับนี่ บ่ได้หดน้ำหรอกครับ บักถั่วปลูกไว้ อาศัยกินน้ำหมอกกับน้ำอยู่ดินทรายนะครับ ดินทรายมันนานแห้งพี่น้อง ครับ บักอือบักถั่วครับพี่น้อง ปลูกถิ่มไว้นะครับ หน้าแล้งไถ ซุมนั้นถ้าไถปลูกบักน้ำครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดปลูกบักน้ำแล้วครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอดสิพาไป สิไปถ่ายให้เบิ่งครับ นะครับ แห้งแล้งครับพี่น้อง เดี๋ยวครับนี่ บักถั่วก็ได้ ปลูกถิ่มไว้ นี่ก็บักแตง บักแตงไทยเฮาครับพี่น้อง นี่หลอดจะได้เอาปุ๋ยมาใส่อยู่ครับ กำลังงามนะครับพี่น้อง บักอือครับนี่ ครับ เตี้ยลงพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็ยามาพ่นจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นะครับ ปลูกถิ่มไว้พี่น้อง กำลังสิงามครับนี่ หาได้เก็บตำพี่น้อง นี่แหละครับผม ปลูกไว้พอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง อากาศอยู่ท่งอยู่ทาจังซี่แหละครับนี่ ลมว่อยๆ พี่น้อง ลมยามแลง แห้งแล้งคักอีหลีครับ พี่น้อง แห้งแล้ง นี่รอดว่าสิลงไปต่อยเอาบักฮุ่งไปตำมาซั่น จักคราว นะครับ จะได้ตำบ่พี่น้อง ผักทองก็มีครับ ได้หดน้ำแล้วครับ ปล่อยถิ่มไว้อาศัยกินน้ำหมอกกัน ยามมื้อเช้าเอาพี่น้อง กินนะ กินน้ำทางใบเอาครับ คือพ่อใหญ่หลอดเคยเฮ็ดทุกปีนะครับ ครับผม ไปเลาะเบิ่ง พ่อใหญ่หลอดสิพาไปเลาะเบิ่งอันอื่นพี่น้อง อยู่เลาะทุ่งเลาะท่าเนี่ยพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเลาะเบิ่งผักแล้วก็มาท่าหาเลาะเก็บผักขมไปลวกครับพี่น้อง ลวกกินกับลาบปลาครับ มีบ่พี่น้องผักขม นี่ครับ หาเก็บอยู่ข้างกันแท้เลยพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามๆ ครับนี่ ไปลวกกินกับลาบปลาพี่น้อง ลาบปูลาบปลานะครับ เก็บกินผักพื้นบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ผักตลาดก็แซ่บอยู่ดอกครับ แต่ว่าสารเคมีฉีดพ่นหลาย เป็นตากิน หลีกเลี่ยงได้ก็พอหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปครับ ร่างกายก็แข็งแรงนี่พี่น้อง กินผักตามธรรมชาติเฮา กินผักบ่มีสารเคมีนี่ครับ ผักตลาดงามอยู่แหละพี่น้อง แต่หันสารเคมีสารตกค้างหลาย บ่เป็นตากิน หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย กินเพลี้ย กินหนอนนี่ ดีกว่ากินสารเคมีเด้อพี่น้อง นี่ครับ เก็บไว้นำข้างกันแท้แล้วพี่น้องนี่ ใกล้สิพอลวกแล้วพี่น้อง นี่ครับ นำไฮ่มันต่อไปก็บ่อึดดอกพี่น้อง กำลังเกิดครับพุ่น เบี้ยมันครับพุ่น อยู่นำไฮ่มันนี่ครับ น้อยก็บ่อึดกิน ออกไปทั่วแล้วครับ นี่ครับ นี่หลอดก็ไปเก็บองสีแล้วพี่น้อง ผักสมผักขมครับ ใส่อ้อมหนูก็แซ่บพี่น้องนี่ ครับ ครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ้ง เลาะเบิ้งบักน้ำครับพี่น้อง กำลังออกครับ รถไถมาไถ หน้ามือบ่รู้จักว่าปลูกครับ แล่นเขามาเหยียบเลยเหยียบยังออกอยู่พี่น้องคุณ อีห้อยรถไถครับนี่ ทนแรงครับพี่น้อง ไม่หลอดได้ปลูกทิมเข้าไว้ครับ หาได้กินหาได้อยู่ได้กิน เก็บไปลวกกินกับป่นย่ำ ต้มลวกกินกับป่นย่ำแรงนะครับนี่ครับ กำลังออกครับพี่น้อง ทนแรงพี่น้องนี่เตะไงทวนๆคือปีกายนี่นะครับนี่ มันเป็นดินทรายครับ ออกง่ายพี่น้อง ปลูกกำลังออกครับ ปลูกหลายขุมอยู่พี่น้อง นี่ครับนี่ กำลังสิออกครับ ออกก็กินบ่เบิดครับพี่น้อง แต่ปีกาย3-4ขุมก็กินบ่เบิดครับ นี่ครับนี่พี่น้อง กำลังออกกำลังงอกครับ ที่หลายพญหลอดจังน้อยพญหลอดก็สิมาลกออก ย้อนออกพี่น้อง ที่หลายมันสิบ่งามครับ นี่นะครับ กำลังออกครับ ปลูกไว้ก็หลายหลุมอยู่ครับ บางหลุมก็บ่ทันออกครับพี่น้อง บางหลุมก็ออกบางหลุมก็บ่ทันออก นี่ครับออกแล้วนี่พี่น้อง ออกแล้วครับงอกเริ่มร่างงอกกำลังออกพี่น้อง นี่ครับ กำลังงอกนะครับ เบิ่งบักทั่วแล้วก็มา เจ็บผักขม นี่นะครับ ออกพี่น้องที่โพดพญหลอดจะได้มาลุกออกอยู่ นี่ แย่งอาหารกันเอาไว้หลายก็แย่งอาหารกันครับ สิบ่ใหญ่ นะครับ ให้ไปเลาะเบิ่งอันอื่นพี่น้อง เลาะเบิ่งเบิดสุแนวนะมื้อนี้ครับ พาพี่น้องเบิ่งสวนผักจะเข้าครับ มาแต่เบิ่งผักอัน ปลูกบักน้ำมาแต่หน้า แต่ไฮ่แต่นาแล้วก็มาเบิ่ง สวนผักบุ้ง จะเข้าครับนี่ นี่ครับ มันผักบุ้งก็บ่หลายพี่น้องซ้ำนี่แหละ ครับ งามๆพี่น้อง แต่พี่น้องมาเมื่อครับบาดนี้ ครับผม มาเมื่อครับพี่น้อง ครับไปพ้อกันอยู่เฮือนครับพี่น้อง ครับผม เมือก่อนครับ ไปพ้อกันอยู่เฮือนนะครับพี่น้อง